ที่3ครับ
รุ่น 16 ปีเกิดยัง มาดู ยกที่3ครับ
ขยับขยับขยับแม่ศอกมาครับเจ้าจำปาทองหรือว่ารถก็ศอกซ้าย แม่ดูในไล่แขนตีขวาไปครับเพชรศักดา ปิดลงไปเลยครับแม่ ขอบคุณอาจารย์กอบหทัยราชครับรถอยู่ครับ ข้อมูลมวยส่วงขวาไปครับขวาไปครับรถดี เสียบซ้ายเพชรศักดาตีขวามาครับ หยิบซ้าย ตีขวามา แม่เพชรศักดารัดไว้ก่อนครับ หยิบซ้ายสกัดไว้
แข็งแรงครับ
ดูครับขยับขยับหมัดขวามาจำปาทอง ศอกซ้ายไปคืนเพชรศักดาขวามาเป็นไงคุณก้องดูเดินคุณก้อง
เอาละครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแหละครับ
ฮะ
อยู่ที่ความบนเวทีคู่นี้ครับ
ถีบซ้ายเพชรศักดาซ้ายมาจำปาทองศอกมาครับจำปาทอง
คู่นี้ แพ้ชนะอยู่ที่ร่างกายเนี่ยครับ ศักดาวันนี้แม่
ขวาไปแม
โอ้ย่
หลุดหลวมไม่ได้ครับคุณก้อง
หลุดก็โดนครับโอ้ย ศอกแรงเข่าเอาแล้วครับประสานคนละแข้ง
ถ้าหลุดหลวมสมัยคุณก้องนี่ก็ต้องสารส้มนะ
โอ้ย
ฮุกซ้าย มาครับ
โดน อย่างนี้ ขยับเดินเข้าหาครับจำปาทอง
ดูครับ
เดินเข้าหาด้วยสัญชาตญาณ เตะเอาลงจนได้ จังหวะ เอาแม่โยนทิ้งเอาดื้อ
ซ้ายเอาดู ยกสุดท้ายแล้ว
ไม่มีหยุด ไม่มียั้งไม่มียอมครับ จำปาทอง เดินเข้าหาแต่ว่าแม่
สีเร่งกองรัวสัญญาณยก5ขอบคุณทีมถ่ายทอดสดที่ดาวโคราช จากมวยสยามภาคอีสานขอบคุณร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพล จะมีประกาศรางวัลนะ
ครับ
รางวัลแก่ บุคลากรวงการมวยภาคอีสานครับ
ครับผม ไปเก็บเกี่ยวครับ หลายๆงานหลายๆศึก ครับเป็นของขวัญสำหรับ ทีมงานมวยสยามภาคอีสาน ย้ำอีกครั้ง30ครับ30คือกัน
สามสิบรุ่นผม30 ปีเลย
ถ้าหัว